ได้ยินเสียงนั่นไหม
ตกลงว่าจูฮีขาดการติดต่อไปตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
เขาบอกตอนนี้ขาดการติดต่อมาสี่วันแล้ว
ผมอยู่ห้องข้างล่างของคุณ ตอนกลางคืนคุณช่วยอยู่เงียบๆหน่อยได้ไหม
ผู้ชายที่อยู่ห้อง 504 ข้างล่างเราดูน่าสงสัยนะ
มารบกวนดึกป่านนี้ไม่มีมารยาทซะเลย
มีกลิ่นเหม็นเน่าลอยคลุ้งไปหมด
ขอแหละหุบปากสักทีได้ไหม
เงียบสักที เงียบสักที เงียบสักทีโว้ย
เงียบเงียบเงียบสักที
น้องสาวฉัน ต้องอยู่ที่ไหนสักแห่งในอพาร์ตเมนต์นี้แน่
Noise เสียงซ่อนผี 17 กรกฎาคมนี้ในโรงภาพยนตร์